พบกับรายการเรื่องเล่าผู้ชายคนหนึ่ง ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
เรื่องเล่าเวรยาม สวัสดีครับ อาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ารปภ คืออาชีพที่ต้องทำงานในยามที่คนอื่นหลับไหล คือผู้เฝ้ามองความว่างเปล่าในอาคารที่มืดมิด คือเพื่อนคนเดียวของความเงียบ แต่ในบางสถานที่ โดยเฉพาะสถานที่ที่ถูกทิ้งร้าง บางครั้งเราก็ไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือประสบการณ์ตรงจากนนท์ชายหนุ่มผู้โชคร้าย ที่ความจำเป็นบังคับให้เขาต้องมารับงานเป็นรปภกะดึก ณโรงงานทอผ้าที่ถูกทิ้งร้าง และได้พบกับเพื่อนร่วมงานกะดึกอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏชื่ออยู่ในบัญชีลงเวลา นนท์เพิ่งถูกเลิกจ้างจากงานประจำ เขาต้องการเงินด่วนเพื่อไปจ่ายค่าเทอมให้น้องสาว และแล้วเขาก็ไปเจอกับประกาศรับสมัครงานนี้ รับสมัครรปภเฝ้าโรงงานเก่า ย่านชานเมือง กะดึก เงินดีมาก นนท์กรึงไปสมัครและก็ได้งานทันทีอย่างง่ายดาย คืนแรกที่นนท์เข้าทำงาน เขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ โรงงานทอผ้าแห่งนี้ใหญ่โตและเก่าแก่มาก มันถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เครื่องจักรทอผ้าขนาดมหึมาที่เคยส่งเสียงดังสนั่น ปัดนี้กลับยืนสงบนิ่งอยู่ในความมืด ปกคลุมไปด้วยฝุ่นและหยักใยราวกับเป็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์ในพิพิธภัณฑ์ หัวหน้าชุดที่พาเขามาส่ง ได้มอบไฟฉาย วิทยุสื่อสารที่รับสัญญาณได้บ้างไม่ได้บ้าง และกฎสามข้อให้แก่เขา กฎพวกนี้รปภที่นี่เขาส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะ หัวหน้าพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้เป็นเรื่องปกติ ข้อหนึ่ง ทุกต้นชั่วโมงเองต้องเดินตรวจให้ครบรอบ ห้ามขาด ห้ามเกิน ข้อสอง ถ้าได้ยินเสียงเครื่องจักรมันทำงานเอง หรือได้ยินเสียงคนเดิน ไม่ต้องไปสนใจ ถือซะว่าเป็นเสียงปกติของตึกเก่าๆ และข้อสามที่สำคัญที่สุด หัวหน้าลดเสียงลง ถ้าเองเห็นรปภอีกคน เป็นลุงแก่ๆ ผอมๆ ในชุดฟอร์มเก่าๆ กำลังเดินตรวจตราอยู่ ไม่ต้องเข้าไปทัก ไม่ต้องไปคุย ไม่ต้องส่องไฟฉายใส่เขา เขาเป็นรุ่นพี่ของที่นี่ แค่ปล่อยให้เขาเดินผ่านไป จำไว้ให้ดีละ นนท์รับฟัง แต่ในใจก็คิดว่าเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมาแกล้งรปภใหม่ คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบสงบ แต่ในคืนที่สอง เสียงก็เริ่มมา ขณะที่นนท์กำลังนั่งอยู่ในป้อมยามเล็กๆหน้าโรงงาน เขาก็ได้ยินเสียง กึก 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 ตัก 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 เป็นเสียงเครื่องจักรทอผ้าที่ดังขึ้นมาจากในโรงงานที่มืดมิด มันดังอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เงียบไป นนท์ขนลุกซู่ เขานึกถึงกฎข้อที่สองและพยายามข่มใจไม่ให้คิดอะไร แต่ในคืนต่อๆมา เสียงก็เริ่มดังขึ้น และชัดเจนขึ้น บางคืนเขาได้ยินเสียงเหมือนคนงานนับร้อยกำลังพูดคุยกันอย่างจอแจ บางคืนก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินลากเท้าอยู่บนชั้นสอง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินตรวจรอบโรงงานตอนตีสอง เขาก็ได้เห็นรุ่นพี่ที่หัวหน้าเคยเตือนไว้ ที่ปลายทางเดินยาวๆ นนท์เห็นร่างของชายชราคนหนึ่งในชุดรปภสีซีดกำลังเดินตรวจตราอย่างเชื่องช้า ในมือถือกระบองเก่าๆ ร่างนั้นเดินขากระเพลกเล็กน้อย และไม่ได้หันมามองนนท์เลยแม้แต่น้อย นนท์ตกใจจนตัวแข็งทื่อ เขารีบแอบหลังเสาและมองดูร่างนั้นเดินกระเพลกกระเพลกเลี้ยวหายไปตรงหัวมุม นนท์รวมความกล้าแล้ววิ่งตามไปดู แต่เมื่อไปถึงทางเดินนั้นก็ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย ถึงตอนนี้นนท์รู้แล้วว่า เรื่องเล่าทั้งหมดคือความจริง เขาเริ่มสืบหาข้อมูล เขาไปพูดคุยกับป้าเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ไม่ไกลจากโรงงาน และป้าก็ได้เล่าเรื่องราวที่น่าเศร้าให้ฟัง รปภที่นนท์เห็นคือวิญญาณของลุงทิม ลุงทิมเป็นรปภที่ซื่อสัตย์ที่สุดของโรงงานแห่งนี้ แกทำงานที่นี่มาตั้งแต่โรงงานยังรุ่งเรือง จนกระทั่งโรงงานเจ๊ง เจ้าของก็ยังคงจ้างแกให้เฝ้าที่นี่ต่อ จนกระทั่งเมื่อปีก่อน ลุงทิมก็หายตัวไป ตำรวจมาตรวจสอบ แต่ก็พบเพียงร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยในป้อมยาม คดีถูกสรุปว่า แกอาจจะทะเลาะกับใครแล้วหนีไป แต่ชาวบ้านแถวนั้นรู้ดีว่าลุงทิมไม่วันทิ้งโรงงานที่แกรักไปไหน พวกเขาเชื่อว่า ลุงทิมคงจะไปขัดขวางแก๊งโจรที่แอบเข้ามาขโมยสายไฟทองแดงในโรงงาน แล้วถูกฆ่าตาย แล้วนำศพไปซ่อนไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอ วิญญาณของแกยังคงผูกพันกับที่นี่ ยังคงทำหน้าที่ของแกอยู่ทุกคืน ป้าพูดทิ้งท้าย เมื่อรู้ความจริง นนท์ก็กลัวจนไม่อยากจะกลับไปทำงานอีก แต่เพราะความจนมันน่ากลัวกว่า เขาก็ต้องกลับไป และแล้วคืนแห่งการเผชิญหน้าก็มาถึง คืนนั้น ขณะที่นนท์จะกำลังจะเริ่มเดินตรวจรอบแรกตอนหนึ่งทุ่ม เขาก็เห็นรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งมาจอดในที่มืดข้างโรงงาน มีกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนลงมาจากรถ พร้อมกับอุปกรณ์ตัดเหล็ก นนท์รู้ได้ทันที นี่คือแก๊งโจรที่ฆ่าลุงทิม พวกมันกลับมาเพื่อจะเอาของที่เหลือ นนท์รีบวิ่งกลับเข้าไปในป้อมยาม ล็อกประตู และพยายามใช้วิทยุสื่อสารขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณก็ขาดขาดหายหาย กลุ่มโจรเริ่มตัดรั้วเข้ามา พวกมันเดินตรงมาที่ป้อมยาม แล้วทุบประตูอย่างแรง เปิด เปิดประตูนะเว้ยทำไมอยากตาย นนท์สั่นอยู่ข้างใน เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลง แต่ทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ที่น่าพรึงพรึกที่สุดก็เกิดขึ้น พรึบ ไฟทุกดวงในโรงงานที่เคยดับมืด กลับสว่างวาบขึ้นมาพร้อมกัน กึกกึกกง ตึง ตั้ง ครืด คราด เครื่องจักรทอผ้าทั้งหมดที่เคยเงียบสงบมานานสิบปี กลับทำงานขึ้นมาเองพร้อมกัน เสียงของมันดังสนั่นหวั่นไหวราวกับเสียงคำรามของปีศาจ กลุ่มโจรตกใจจนหน้าซีดเผลิด พวกมันหันรีหันขวาง และแล้ว เขาก็ปรากฏตัว ร่างของลุงทิม ยืนขวางพวกมันอยู่หน้าประตูโรงงาน คราวนี้ร่างของท่านไม่ได้โปร่งแสง แต่กลับดูทึบตันและน่าเกรงขาม ดวงตาของท่านแดงก่ำและจ้องมองไปยังกลุ่มโจรด้วยแววตาที่อาฆาตแค้น พวกแก กลับมาทำไม เสียงของลุงทิมดังก้องไปทั่ว เป็นเสียงที่แหบแช้งและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด กลุ่มโจรเห็นดังนั้นก็เสียสติ พวกมันชักปืนขึ้นมาแล้วยิงกราดใส่ร่างของลุงทิม ปัง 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 แต่กระสุนทั้งหมดกลับทะลุผ่านร่างของท่านไป โดยไม่สร้างความระคายเคืองใดๆ ลุงทิมค่อยๆยกกระบองในมือขึ้น แล้วชี้ไปที่หัวหน้าแก๊ง มึงต้องชดใช้ หัวหน้าแก๊งกรีดร้องแล้ววิ่งหนีเข้าไปในโรงงาน ลูกน้องที่เหลือก็วิ่งตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยที่มีร่างของลุงทิมลอยตามไปติดๆ นนท์ที่มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านหน้าต่างป้อมยาม ก็ได้แต่ภาวนา สิบนาทีต่อมา เสียงปืนและเสียงกรีดร้องก็เงียบลง นนท์รวมความกล้า ค่อยๆเปิดประตูออกมาดู เขาเดินตามรอยเลือดเข้าไปในโรงงาน และก็ได้พบกับสภาพที่น่าสยดสยอง โจรคนหนึ่งถูกเครื่องจักรทอผ้าหนีบจนร่างแหลกเหลว อีกคนหนึ่งตกจากชั้นสองลงมาคอหักตาย ส่วนอีกสองคนนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกัน สภาพศพเหมือนถูกกระบองฟาดจนกะโหลกยุบ และที่ข้างศพ มีร่างของลุงทิมยืนอยู่ ร่างของท่านเริ่มโปร่งแสงอีกครั้ง ท่านหันมามองนนท์แล้วพยักหน้าให้ช้าๆ เหมือนกับเป็นการขอบคุณ และฝากฝัง ก่อนที่ร่างของท่านจะค่อยๆสลายหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบศพของกลุ่มโจร และเมื่อตรวจสอบบริเวณที่โจรคนสุดท้ายตาย พวกเขาก็ได้พบกับศพของลุงทิม ที่ถูกยัดซ่อนไว้ใต้แผงควบคุมไฟเก่า ในที่สุดดวงวิญญาณของท่านก็ได้ชำระแค้น และร่างของท่านก็ได้กลับคืนสู่พิธีกรรมที่เหมาะสม นนท์ลาออกจากงานในวันนั้นทันที เขาไม่เคยกลับไปที่โรงงานแห่งนั้นอีกเลย แต่เขาก็ไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้รับในคืนนั้น หน้าที่ของผู้รักษาความปลอดภัย คือการปกป้องสถานที่จนกว่าจะหมดเวรยาม แต่สำหรับบางดวงวิญญาณ เวรยามของพวกเขาไม่เคยมีวันสิ้นสุด และการลาดตระเวนครั้งสุดท้าย ก็อาจจะจบลงด้วยชีวิต สวัสดีครับ